คนอาจจะคิดว่ามหาวิทยาลัยที่ดีนั้นจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมคิดว่ามหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐหรือเอกชน ก็มีวิถีชีวิตที่ไม่แตกต่างกันครับ
มหาวิทยาลัยเนชั่นเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน ภายใต้สังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ เริ่มก่อตั้งเป็นวิทยาลัยโยนกเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดย ดรนิรันดร์ จิวสันติการ ในขณะที่ศึกษาปริญญาเอกด้านการบริหารการศึกษา ณ มหาวิทยาลัยเบลเลอร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสรรสร้างมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ เพื่อตอบแทนสังคมและประเทศ ต่อมามหาวิทยาลัยโยนกได้ขออนุญาตกับกระทรวงศึกษาธิการเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยเนชั่น ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา และได้เปลี่ยนผู้รับอนุญาตเป็นบริษัท เนชั่น มัลติมีเดียกรุ๊ป จำกัด ด้วยปณิธานเดียวกันก็คือมุ่งพัฒนานักศึกษาและเสริมสร้างทักษะ มอบประสบการณ์จริงที่นอกเหนือจากตำราเรียน ทั้งนี้ก็เพื่อการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม โดยเน้น สาม อัตลักษณ์ สาม ด้านก็คือ ทักษะทางอาชีพ ทักษะการสื่อสาร และทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมรองรับประชาคมอาเซียน และการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านของวัฒนธรรมความเป็นอยู่ โลกปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เทคโนโลยีการสื่อสารที่ก้าวหน้า และแน่นอนว่าการศึกษาไทยจะดำเนินตามแบบยุทธศาสตร์เดิมๆอีกต่อไปไม่ได้ครับ
ครับและสำหรับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับมหาวิทยาลัยเนชั่นลำปางก็จะมีการจัดกิจกรรมประสาทปริญญาบัตรขึ้น ซึ่งผมจะมารายงานให้ทราบถึงความคืบหน้าอีกครั้งในครั้งต่อไปครับ